ครับก็สวัสดีครับท่านสมาชิกผู้ที่ติดตาม Backpacker Travel and Survey สายเป้ท่องเที่ยวและค้นหา มาหลายคลิปแล้ววันนี้ไม่ได้ไปไหนก็เลยคิดจะ ทำอะไรดีพอดีมองไปเห็นที่ ปรากฏว่ามีหลอดกาแฟหลอดดูด น้ำผลไม้หลอดดูด น้ำเต้าหู้ วางกองอยู่เยอะแยะจะไปทิ้งแล้วก็คิดว่า น่าจะมาทำอะไรได้บ้าง ก็เลยคิดไปคิดมา ปรากฏว่านึกไอเดียขึ้นมาได้ก็นี่ครับเป็นผลงาน ที่ทำมาจาก หลอดพลาสติก นะ ก็เอาไว้ใส่ทิชชู่ใส่ของอะไรได้ต่างๆใช่ไหม ใส่ทิชชู่ใส่ของอะไรได้ต่างๆเนี่ยนะ ทำมาจากไหน ก็หลอด กาแฟเนี่ยฮะหลอดที่มันติดมาจากกล่องนม ผมทานนมประจำแต่ว่าเป็นนม ถั่วเหลืองเนี่ยมันก็จะมีหลอดมาหนึ่งอัน เห็นไหมแต่ผมไม่ได้ใช้หลอดอันนี้ฮะเพราะว่าเทแล้วก็ไปใส่พวกซีเรียลต่างๆกินเป็นอาหารเช้าแล้วก็เข้าไมโครเวฟคราวนี้หลอดมันก็เหลือ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ใช่ไหมหลอดก็เหลือไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ก็เลยคิดเอาหลอดเนี่ย มาทำประโยชน์ มาใช้ประโยชน์เนี่ยหลอด มาใช้ประโยชน์ นะ ก็เริ่มจาก ไอเดียนี้ก็เลยทำมาเป็นกล่องใช่ไหมใส่ของอะไรได้ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ก็มีกรรไกรซึ่งอันนี้กรรไกรที่ท่านผู้หญิงก็ชอบใช้กันไว้ตัดขนอะไรต่างๆส่วนอันนี้ก็อีกกรรไกรแบบหนึ่ง ซึ่งอันนี้จะปากใหญ่อันนี้จะปากเล็กกว่าอันนี้ก็จะตัดง่ายกว่าแต่มันโค้งๆมันก็เลยอาจจะตัดแล้วมันโค้งก็ไม่เป็นไร อันนี้มันเข้าไม่ค่อยได้เพราะมันใหญ่ นะ เราก็เริ่มจาก ใช้ ไอเนี่ยหลอดที่มันมีพลาสติกมาเราก็ฉีกนะ ฉีกเราก็จะได้หลอดหนึ่งอัน นะฮะ เสร็จแล้ว เราก็ เอาอีกอันหนึ่ง เราก็ฉีกพลาสติกออก เนี่ย ก็จะได้สองอัน แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอากรรไกรตัด นะฮะ ใช่ไหมก็ตัดอันสั้นอันนี้มันโค้งนะฮะโค้งโค้ง ก็ตัดอันสั้น เข้าไป แต่ใช้อันนี้มันก็จะตัดยากเพราะมันใหญ่มันก็เข้ายากแต่มันตรงดี ใช่ไหมมันตรงดี นั้นก็ลองใช้อันนี้ อันนี้ก็เป็น ปาก มันเล็กดีแต่มันโค้งงอนะ โค้งงอก็ไม่เป็นไรฮะก็เอาไปตัดมันก็จะเข้าได้ลึก ก็ตัดประมาณเซนครึ่งนะ อีกอันหนึ่งก็ทำแบบเดียวกัน ก็คือตัดเข้าไปประมาณเซนครึ่ง นะ ตัดเข้าไปประมาณเซนครึ่ง ก็สุดปลายมันนะ เซนครึ่ง นะ เซนครึ่ง ยาวนิดนึงก็ไม่เป็นไร แล้วก็แบบ ใช่ไหม เสร็จแล้วเราไงเราก็มาเสียบเข้ากัน ไอ้อันที่ตัดเนี่ยก็งอมันพับมันให้มันซ้อนกันมันก็จะเล็กลงมันก็จะเสียบง่ายใช่ไหมฮะ เสียบเข้าไป อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน ตรงที่ตัดก็ จับให้มันบี้เข้าไปมันก็จะเล็กลงแล้วก็เสียบเข้าไปฮะ ก็ได้เป็นท่อนหนึ่งแล้วเป็นคู่หนึ่ง ก็เหมือนกับเป็น อะไรอ่ะชิ้นส่วนหนึ่งชิ้นหนึ่งก็ได้ฮะ เสร็จแล้วเราก็ประกอบจากฐานก่อนเนี่ยตัวฐานเราก็ประกอบก่อนแล้วค่อยๆขึ้นมาขึ้นมา เห็นไหม แล้วจะเชื่อมมันด้วยอะไรก็ด้วยกาวเนี่ยอันนี้เป็นกาวสำหรับ ใช้ต่อท่อ PVC ซึ่งมันจะเหนียวข้นแล้วก็แห้งมันก็ไม่แห้งทันทีนะมันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่มันก็เหนียวดี เราก็ต่อเฉพาะจุดสำคัญ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักแล้วก็พอมันแห้งแล้วค่อยต่อก็ใช้เวลานิดหนึ่ง แต่ถ้าจำเป็นท่านจะใช้กาวแบบแห้งเร็วเลยอันนั้นก็เร็วเลยครับต่อปุ๊บแป๊บเดียวแข็งแข็งแข็งอันนั้นก็จะเร็วหน่อยนะกาวแห้งเร็วที่เป็นหลอดเล็กๆอะฮะ อันนี้วิธีการก็คือสมมติว่าเราก็ได้แบบนี้เป็นคู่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 ใช่ไหมฮะ คู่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  อ้าวก็สอดเข้าไปด้วยกันอย่างนี้วิธีสอดก็คือเราก็อันนี้สอดให้ดูแล้วก็เราก็ถอดฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราก็ถอดใช่ไหม ก่อนที่จะใส่มันเราก็ใส่เข้าไปก่อนให้มันเป็นคู่ ใส่เข้าไปแล้วก็เอาอันที่ตัด แบบตะกี้เนี้ย มาสอดเข้าไป แล้วก็ สอดเข้าไป สอดเข้าไปปุ๊บ มันก็ได้คล้องกันใช่ไหมเหมือนกับโซ่ฮะ เหมือนกับเป็นโซ่ เหมือนกับเป็นโซ่อย่างนี้นะฮะ สอดเข้าไปก็ได้เป็นคู่คู่ ใช่ไหมแล้วก็วางเหมือนกันนี้แล้วก็สอดเข้าไปเหมือนกัน ใช่ไหม ก็ได้เป็นคู่คู่ถอดให้ดูก็ได้ก็สอดเข้าไป แล้วก็เสียบเข้าไปในท่อนี่ แล้วก็เสียบเข้าไปในท่อ คู่หนึ่งก็ได้เป็นโซ่โซ่แล้ว นะ นี่เราก็ ทำมันเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำอีกอันหนึ่งก็เป็นแบบนี้ ก็จะได้สี่เหลี่ยมละ จะทำเป็นหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมก็แล้วแต่นะก็ได้นี้ แล้วก็ค่อยๆสร้างขึ้นมา เนี่ยสร้างให้มันสูง แบบนี้ แล้วก็สร้างเสาขึ้นมาสร้างเสาขึ้นมาสร้างเสาขึ้นมา ก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้นะฮะก็ไม่ได้ทำให้ดูก็เลย เพราะมันใช้เวลานานเหมือนกันนะว่างๆก็นั่งทำไป ก็ทากาวไปนะ ทากาวไปแต่ละข้อแต่ละข้อ ติดกันใช่ไหมถ้าเป็นกาวแห้งเร็วก็จะเร็วเลยครับเนี่ยฮะ ก็ใช้ประโยชน์ได้ใส่สิ่งของใส่ของจุกจิกเนี่ยผมก็มาใส่ทำแล้วผมก็ใส่ทิชชู่ ฟึบก็ลงไปใช่ไหม ก็ ดีนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยเอามาฝากกันครับ DIY สิ่งที่มีประโยชน์ Recycle Reuse แทนที่จะทิ้งมันสิ่งที่เราต้องทำก็คือณจุดเนี้ย ก็หยอด กาวเข้าไปแล้วก็ตั้งให้มันตรงแบบนี้ จุดนี้ก็เหมือนกันก็หยอดกาวเข้าไป ตรงนี้เราก็สามารถใส่ได้นะ แล้วก็ตัด ตรงนี้ฮะตรงท่อสั้นเนี่ย ตัดเข้าไปตัดเข้าไปปุ๊บตัดเข้าไปสัก เซนครึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันตัดเข้าไปใช่ไหม ตัดเข้าไป แล้วก็ก่อนจะเสียบก็ เอาไอ้คู่นี้มา ร้อยเข้าไป ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้ก็ ร้อยเข้าไป ใช่ไหมร้อยเข้าไปแล้วก็มาเจอกัน ก็หุบไอ้ที่ตัด ใช่ไหมฟึบเสียบเข้าไป นี่ก็เหมือนกันหุบไอ้ที่ตัดให้มันเล็กลงมันก็จะเสียบง่าย หลอดนี้มันดีตรงที่1เสียบง่ายมาก2มีปลายแหลมช่วยให้เข้าง่ายขึ้นอีกโอ้สุดยอดเลยของการ ใช้ประโยชน์จากอันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับแค่ตัดแล้วก็เสร็จนะก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมแล้ว เห็นไหมฮะได้เป็นสี่เหลี่ยม จะได้เห็นหน่อยเถิบไปหน่อยจะได้เห็นเนี่ยก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมแล้ว เห็นไหมฮะ สี่เหลี่ยม ใส่ตรงกลางก็ทำแบบเดียวกันเนี่ย ตรงนี้คู่หนึ่ง ขวางคู่หนึ่งแล้วก็ตั้งเสาไปเรื่อย ตั้งเสาไปเรื่อย ตั้งเสาไปเรื่อย ก็ใช้เวลานิดนึงครับ เนี่ยแล้วก็ทากาวตรงนี้ ทากาวตรงนี้ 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 ค่อยๆหยอดกาวเข้าไป เอาไม้ก็ได้ ไม้ เล็กๆ ไม้จิ้มอะไรต่างๆ แตะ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  มันเหนียวฮะ มันก็อยู่ ก็ทิ้งไว้สักพักก็อยู่ นะฮะ หรือบางงานมันโก่งก็ไว้ทีหลังก็ได้แล้วเอายางรัด เนี่ยบางงานเนี่ย เห็นไหมมันโก่ง เนี่ยบางงานมันโก่ง โก่งแล้วก็ยางรัดขอบให้มันตึงเข้าไป มันก็จะติด เอายางช่วยหน่อย ยางเส้นใหญ่ เนี่ยบางงานยังโก่งยังไม่ติด ก็มาทาทีหลังได้ ค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดมันก็ขึ้นมาเรื่อยเป็นชั้นๆชั้นๆนะ หรือจะแบ่งเป็นช่องอีกทีก็ได้เนี่ย ก็ทำเสาตรงนี้ ก็ได้ช่องเล็กๆ เกิดมีของกระจุกกระจิกหลายๆอย่างแยกกัน ก็ทำได้ฮะ แล้วแต่ดีไซน์ที่เราออกแบบ นะครับ หลอดนี้มันสุดยอดเลยฮะ มีด้านแหลม เนี่ยมีด้านแหลม แล้วก็ด้านนี้ก็ด้านตัด เสียบเข้าไปมันง่ายเลยครับ ครับ แชร์ถ้าชอบนะครับ แล้วกดติดตามกันครับ สวัสดีครับ